ไปเองก็ได้ แต่ว่าทางค่อนข้างจะชัน ถ้าไม่ชำนาญทางนี่ก็เขาจะไม่ให้ขึ้น
ก็โตแม่เหรอ
มา
ทางค่อนข้างชัน
จะขึ้นวัดภูสิงห์กันเด้อค่ะเด
เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง
้อยายติ๋วมาเที่ยวกาฬสินธุ์อันนี้ริมทางค่
นั่งเข้าไปพิง นั่งเข้าไปพิง
เข้ามาพิง
ะ
ขาไม่ต้องถึงอยู่
จับอยู่
ให้ส้
อันตรายมากนะ
มปลาส้มนั่นไปเด้อค่ะเด้อ
มาป้าจับเองเลย
รถบริการฟรีนะคะ เพราะว่าที่วัดมีงานกฐินพอดีเลยยายติ๋วมาได้เหมือนกับได้มาทำบุญนัดหมายกันเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินถึงวัดก่อน
เห็นปะคะรถก็เป็นโค้งค่ะ มีรถขั้นน้ำหนากันไปอีกนะคะ
อืม
รถขึ้นได้ทางเดียวนะคะ
มันเหมือน roller coaster
ตอนกลับก็กลับลงทางพร้อมกันค่ะ
อืม อืม
ขึ้นก็ขึ้นพร้อมกัน
รองเท้าจับเหล็กจับเหล็กค่ะลูก
นี่นะคะมันจะเป็นโค้ง โค้งมากเลยค่ะ
รถจะขึ้นเป็นรอบนะ รอบที่ขึ้นก็คือจะไม่มีรถลงมา แต่ถ้ารอบลงก็คือเขาจะไม่ให้รถขึ้น เขาจะปิดขึ้นเป็นรอบเป็นรอบไป
จ้ะ
เสียวใส่
เห็นไหมคะได้ยินเสียงน้องพาวไหม
ถ้าขับรถไม่เก่งก็ขึ้นลำบากอ่ะ
เออ
ไม่ได้
เห็นไหมมีโค้ง มีโค้งด้วยค่ะมีโค้งด้วย
เท่าที่ดูนักท่องเที่ยวก็ไม่น่าจะให้ขึ้นก็น่าจะให้เฉพาะคนพื้นที่
นี่ค่ะ
เพราะรถวิ่งยากเพราะถนนมีถนนเลนเดียว
เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมรถวิ่งไล่กันขึ้น ขึ้นเที่ยวหนึ่งลงเที่ยวหนึ่งนะคะ ไม่ได้สวนกันนะคะ นี่คือทางขึ้นวัดภูสิงห์ค่ะ น่ะเห็นไหมจะมีรถด้านหน้าเรานะคะ นี่คือรถบริการฟรีนะคะ ที่ยายติ๋วนั่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันข้างบนนะคะ